คือเรามาพบกัน วันนี้ก็เป็นวันที่สามหลังจากปีใหม่ นะปีใหม่ก็ เรานี่บอกขอขอพรใช่ไหมล่ะ วันปีใหม่เราจบขอพรว่า ให้ได้นู่นให้ได้นี่ให้สมปรารถนาหรือว่า อะไรที่เป็น คำขอพรประมาณนั้น ให้ให้เอาชนะโน่นนี่นั่นเราก็อยากชนะเหมือนกัน นะเราอยากชนะแต่ว่า วิธีการชนะมันมีหลายวิธี ถ้าในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย <coughs> มีหลายอย่างเหมือนกัน วิธีการเอาชนะต่างๆนะแต่ว่าเราก็ต้องทำใจอย่างหนึ่งว่าบางทีเราต้องแพ้มั่ง ไม่ใช่ว่า ชนะทุกสมรภูมิ เหมือนโจโฉ เคยรบ รบมาหลายครั้งโจโฉนี่ ชนะมาโดยตลอดมาแพ้ที่ศึกผาแดง ก็ไม่ท้อแท้มันไม่ยอมแพ้ มาแพ้ที่ศึกผาแดง แพ้ให้กับกิวยี่ซุนกวน เราไปบอกกับลูกน้องทหารที่กำลังหมดอะไร หลังจากแพ้สงครามว่า คนเรานี่ถ้าไม่แพ้สมัง ก็ไม่รู้จักเรียนรู้วิธีที่เอาชนะ พอคิดแล้วมันจริง คนถ้าว่ามันนามาตลอดนี่มันสุขสบายมาตลอดไม่ลำบากมั่งนี่ ไม่สามารถเรียนรู้วิธีที่จะทำให้เกิดการชนะได้ ในทางพุทธศาสนา <coughs> ก็มีวิธีการเอาชนะ แต่ว่าเอาชนะนี่นี่ไม่ได้หมายถึงการทำสงคราม แต่หมายถึงว่าการเอาชนะใจ ไม่ต้องเอาชนะใจคนอื่น เพราะใจคนมันบังคับไม่ได้ แต่ว่าใจเรามันบังคับได้ ไม่ต้องเอาชนะใจคนอื่นเอาชนะใจตัวเองนี่ให้ได้ ห้ามเพื่อนก็ไม่ได้ ก็ห้ามเราเองนะ มีอยู่สี่วิธีการ คือหนึ่งอักโกเทนะชิเนโกธรรม ชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ ว่าเรานี่ <coughs> เป็นสามัญชนคนธรรมดาไม่ใช่พระอรหันต์ ไม่ใช่พระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอะไร ที่สามารถกีละความโกรธได้ เพราะฉะนั้นเมื่อถูกอารมณ์ที่ไม่ชอบใจไม่พอใจมันเป็นปฏิฆะ มันมากระทบในอารมณ์นี้ มันเกิดความไม่พอใจ ผิดหวังไม่ชอบใจอะไรต่างๆเหล่านี้อารมณ์ประมาณนี้ มันทำให้เกิดความโกรธ นะโกรธถึงที่นี่วิธีการระงับมันก็ต้องใช้เวลา นะพอมันโกรธแล้วมันก็เป็นทุกข์เลย มันปล้ำมันดันถ้าภาษาบ้านเรา ภาษาใต้บ้านเราก็เรียกว่ามันดัน มันปล้ำยีห้าทางออกห้าทางระบายความโกรธนะ นะมันก็แล้วแต่วิธีการของแต่ละคนเลย นะระบายความโกรธออกแบบไหนถ้าเราใช้ความรุนแรง ระบายออกทางกายก็อาจจะมีผลกระทบตามมา เขาว่าทุกการกระทำมีบิลที่ต้องชำระ นะมันก็เหมือนกับ การทำกรรมนะย่อมได้รับกรรมนะกระทำปันผือก็ได้รับปันนั้น เพราะฉะนั้นคนเราเมื่อมีความโกรธเกิดขึ้นนี่ต้องมีสติพิจารณาตั้งให้ได้ก่อนนะ มองใจตัวเองแลว่านี่ความโกรธนี่เกิดขึ้นแล้ว เรามีภูมิธรรมสักบนใด นะความโกรธความไม่ชอบใจความไม่พอใจเกิดขึ้นแล้วนี่เราคุมอยู่ไหม มานั่นเป็นปะนั้นเราทุกคนมีโอกาสพบกันได้เพ่นความโกรธนี้ไม่ว่าพระหรือโยม ผมเนี่ยอาตมานี่ก็พบมาเรื่อยความโกรธอะไรแต่ไม่พอใจไม่พอไม่ชอบใจ ถูกด่ามั่งถูกต่อว่ามั่งไม่ใช่ว่าหนังเล้งๆไม่เคยหันด่าที่หรอก นะบางทีโยมก็ด่าเหมือนกันโยมนะเห็นเราเป็นเด็ก นะเด็กเลยกว่าชื่อเดี๋ยวมานั่งเทศนั่งสอนเขาก็ด่ามั่งบางที เราก็ต้องระงับเลย ไม่ใช่พอเขาด่าถึงเราด่าลบมันมันเสียภูมิแม่น เสียเชิงมันนั่นนี่มาโยมด่าอีหน่อยๆแต่เทศสอนเพื่อนเขาด่าโยมลบมันไม่เสียเชิงหรอก นั่นมันต้องระงับ มันต้องระงับอายุสำคัญคือต้องใช้สติอโกเทนะชิเนโกทังนะชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ ไม่ใช่ว่าเก็บเอาไปอาฆาต ชนะคือการตัดว่างแล้วก็ทุ่มลงเลย นะไม่ใช่ว่าเออเดี๋ยวได้โอกาสเดี๋ยวเอาคืนไม่ใช่นะเพราะนั่นเขาเรียกว่าสะสมความแค้น นะแต่ถ้าว่าการตัดด้วยความไม่โกรธก็คือว่าตัดความโกรธทุ่มลงนั้นเลย ไม่นึกถึงมาแล้วนะหมายความว่าทุ่มไว้นั้นเลย มี อาจารย์เป็นพระ นะสองคน บวช เป็นนักบวชเลย บวชมาแล้ว สัญญาสัญญากันสองคนว่าจะไม่ถูกเนื้อต้องตัวผู้หญิงเลย นะ เราสองคนจะไม่ถูกต้องตัวผู้หญิงสัญญากันสองคน ก็ทำกันมาประมาณหลายปีไม่ถูกตัวผู้หญิงเลยนะไม่ถูกตัวผู้หญิงเลยจนวันนั้น ผู้หญิงเนี่ยอีจมน้ำนะ นักบวชแต่เป็นคนพีนี่ โดดน้ำลงไปช่วย อุ้มคนหญิงขึ้นไปไว้ในฝั่ง ไอ้นักบวชแต่เป็นผู้น้องเนี่ยเห็นแล้วก็วิบ ไม่พอใจว่า ศิษย์พี่นี่ฉีกสัญญา ไม่รักษาคำพูดเพราะว่าไม่ถูกตัวคนหญิง นะก็เดินเงียบไม่เล้งอะไรเดินตามหลังเงียบไม่เล้ง ศิษย์พี่เห็นศิษย์น้องเงียบมาเป็นระยะทางเวลานาน ถามว่าเธอเป็นอะไร ศิษย์น้องว่าศิษย์พี่ไม่รักษาสัญญา บอกว่าที่ไม่ถูกตัวคนหญิง อันนี้ถูกตัวคนหญิงแล้ว นะเราไม่สามารถไปด้วยกันได้ ศิษย์พี่บอกอ๋อคนหญิงนั้นเร่อเดนี่เร่อ เบอร์คนหญิงนั้นเบอร์เราเอาตังค์มาเทริมชายหาดเนาะ เราไม่ได้พามาถึงนี่ที่นี่เธอพาก็มากันเนาะ ศิษย์ผีแรงปนี้ศิษย์น้องอึกเลยเลย วันเราเราอุ้มคนหญิงนั้นขึ้นมาไหว้เตชายหาด ถึงเดินมาไกลมันนี่นี่เราทุ่มไปนูเนาะ แต่ว่าเธอนี่กลับเอาคนหญิงนั้นใส่ใจมาถึงตรงนี้ อ๋อเธอคิดปนี้นะลงเคลียร์กันทำไมได้นั่นคืออันเอาชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ กุญแจสำคัญก็คือสติโยมนะอโกเตนะชิเนโกตังอาสาทุงสาธุนาชิเน เอาชนะความไม่ดีโดยความดี ความไม่ดีอะไรมั่งอะคนเห็น คนเห็นไม่เห็นไม่รู้ผีไม่เห็นใจเราไม่เห็น ความไม่ดีนะต่างๆนานาเหมือนกับพระองคุลิมาน นะพยายาม จะเข้ามาทำร้ายพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเตือนสตินะเอาชนะความดีด้วยความเอาชนะความไม่ดีด้วยความดี นะอาสาตุงสาธุนาชิเน ชิเนกัตถริยังทาเนนะอันที่สามคือชนะคนตรณีด้วยการให้ นะชนะคนขี้ฉิดเราต้องแยกกันแล้วไม่ใช่แล่แล่คนต้องแล่ให้ขาดว่าคนขี้ฉิดหรือคนเห็นแก่ตัว ถ้าคนขี้ฉิดเนี่ยเราให้มากๆปั้นปลือก็เขาเพ่ใจ แต่ถ้าคนเห็นแก่ตัวเรายิงให้เขาโนยิงชอบ นั่นต้องแยกให้ดีนะชิเนกัตถริยังทานีนะนะพอบอกว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่า ทัทธมาโนปิโยโหติผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก การให้นี่คนเราโดยจิตสำนึกแล้วมันก็เรียกว่ามันมันแยกแยะออกผิดชอบชั่วดีเนาะ พอมีคนเอาขึ้นของมาให้เรามากๆเรามันรู้สึกปริโชมกันเนาะ เรารู้สึกซาบซึ้งนะนะรู้สึกก็เรียกว่ากินใจ ถ้าบ้านเราก็เรียกว่ามันกินใจนะก็เกิดเป็นก็เรียกว่าความรู้สึกที่ดีต่อกัน นะผู้ให้ย่อมเป็นที่รักเกิดเป็นการช่วยเหลือความสัมพันธ์แบบไรก็ว่ากันไปมีมนุษยสัมพันธ์ต่อกันนะ ชิเนกัตถริยังทาเนนะชนะคนตรณีด้วยการให้ สัจเจนาลิกวาทินังอันสุดท้ายก็คือชนะคนพูดเลาะแหละด้วยคำจริง หลังคนจบเลงโยกตะบันเราก็คลายล่ะ คนตายบ้านเราก็คลายดูรีคลายสำนวนอะไรกันสมากหลังที่เลงที่เลนที่จริงเราไม่รู้พันปรือนะ เลงที่เลนที่จริงเลงจนลามปามขึ้นไปถึงกันพ่อแม่ผู้ใหญ่ตายายหลังที่ต้องรัก นะหลังที่เลงเลนไปถึง โขดเลงไปถึงตระกูลมันนี่คนบ้านเรามาวิบไหม พอวิบที่นี่ยับเลงคำจริงไง ว่าอีนักแรงเยี่ยงหมอเบน พอว่าเลงคำจริงที่นี่เริ่มเลย เริ่มไม่เลงเลนเลย นะเอาชนะคำพูดล่อแหลคำพูดล่อแหล ก็คือคำพูดไร้สาระ นะไร้สาระหาราคาเล้งไม่ได้หรือว่าพูดจ้าจากแม่น้ำต่างห้าเหมือนในการ นี่กี่ข่าวการเมืองเหล่าหรือพอเล้ง นะเหมือนกันเอ่อ เจรจา ไทยกัมพูชา มันเป็นเหมือนกับว่าเล้งจากแม่น้ำต่างห้าเจรจา หยุดยิง เจรจาหยุดยิงนี่รอบที่สองเลย นะพอหยุดยิงรอบที่สองเอาเลยลาว มันจะละจัดทหารมาว่าริมสายขายเลยลาว เมื่อกับว่าหยุดก่อนหยุดก่อนเราไปเสือลูกปืนแถมงี้ดิ พนันเลย แต่ว่าแต่ว่าที่สองนี่เราคืบหน้าคือสามารถลุกคืบเข้าไปในดินแดนเดิมของเราได้ แล้วก็พบอุโมงค์นั้นแหละแต่ว่ายิงมันไม่ตาย มันตายผืมอยู่ใต้ดินนู่นเห็นไหมล่ะ แก๊งเลยโมนีนี่มันแก๊งนะมันอยู่ใต้ดิน เอาชนะคนพูดเลาะแหละด้วยคำจริงและการทูต การทูตไทย ในเวทีโลกมีผลสำคัญนะ พอเราเอาสิ่งที่เป็นความจริงมาแลง ไม่เตียวแลงอ้อมค้อมไม่เตียวแลงดราม่าโยมเข้าใจดราม่าไหม ไม่ดึงเขาเรียกว่าคอดอยของตัวเองเพื่อให้เวทีโลกสงสารว่าเป็นผู้ถูกกระทำ แต่เอาความจริงมาแลงและก็มีหลักฐานด้วย นะการทูตนี่ก็สำคัญนี่ก็คือเป็นตัวอย่างให้เห็นว่า เอ่อเอาชนะคนพูดเลาะแหละด้วยคำจริงมีเสียอย่างโยมนะการเอาชนะนะมุ่งหลักก็คือการเอาชนะใจตัวเอง นะไม่ใช่เอาชนะคนนะหนึ่งก็คืออโกเทนะชิเนโกทังชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธอสาทุงสาธุนาชิเนชนะความไม่ดีด้วยความดี เอ่อชิเนกัตริยังทาเนนะชนะคนตรณีด้วยการให้ สัจเจนาลิกวาทินัง ชนะคนพูดหล่อแหละด้วยคำจริง มีเสียอย่างนี้ซึ่งการชนะ มันมีขาลุยเลือเละแต่วันนี้เอามาเลี้ยงเสคอก่อน นะเลี้ยงมาเดี๋ยวมันเบียดเวลาเพ่น นะนี่ก็ยี่สิบเอ็ดเลือเลย นะเอาพ่อห้องปากห้องพ่อก็เลี้ยงเม็ดไม่รู้เดียวได้มาเลี้ยงก็เลี้ยงทุกวันพระวันหนึ่งกี่วันยังกี่วันแล้ววันพระ คนเลี้ยงก็ยังกับสองสามคนเนี่ยแหละคนคว้างขาลุยถ้าพลัดคนคว้างมาเลี้ยงมังมาปลือเลย นะคนเลี้ยงก็เลี้ยงหมดเลี้ยงเลยแหละกันพอเรื่องเดิมมาเลี้ยงอืมอันนี้ไปเลี้ยงเลยเราจำได้เลยมีเลี้ยงแล้วต้องเรื่องอื่นมาเลี้ยงต้องให้มันมีความทันสมัยอยู่ตลอดเป็นปัญหาเรานะเพราะนั้นวันนี้ก็เอามาเลี้ยงกันเสคอพ่อเสคอนี้ก็จำไม่แม้แต่โยมนั่นถ้าว่าเราถามก็ตอบไม่ได้แล้วนะไม่ต้องเลี้ยงกันมาเพราะนั้นกล่าวมากก็พอสมควรแก่เวลา ในท้ายที่สุดนี้โดยบุญกุศลทั้งหลายที่ญาติโยมได้กระทำบำเพ็ญมาขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมทั้งหลายจงประสบสิริสวัสดิ์พิพัฒนามงคล สมบูรณ์ผลผลในหน้าที่การงานคิดมุ่งหวังสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรมไม่ขัดต่อกฎหมายก็ขอให้สำเร็จทุกประการโดยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธ
ต่อไปท่าน
ุ